เธอต้องสัญญากับฉันนะ เธอจะทำอะไร เธอจะไปไหน เธอต้องบอกฉัน แล้วเธอก็ห้ามไปไหนคนเดียวเด็ดขาด สัญญาได้ไหมล่ะ
โอเค สัญญาก็สัญญา สัญญา ออฟ แบตหมดอะเปลี่ยนถ่านให้หน่อยดิ ออฟ
เห็นไหมเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ออฟเร็วๆหน่อยฉันอยากจะดูช่องอื่นแล้วเนี่ย เอาเองก็ได้อุ๊ย
นี่ จะชนแล้วหนีเหรอ
จะทำอะไรอะ
ก็ signature ฉันไง เธอชนฉันก็ต้องรับผิดชอบฉันด้วยสิ
ขอสิทธิ์เรียกประกันค่ะ
มานี่มาให้จูบทำได้ดี มานี่ มานี่
หลวงพ่อช่วยด้วยค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อช่วยไม่ได้
ฉันมาพาแกกลับไปในที่ที่แกควรอยู่ กลับนรกไปซะ
แกรู้ไหม ทันทีที่ฉันเปิดประตูนรกได้แล้วก็ โลกใบนี้ ก็ไม่ใช่ที่อยู่ของพวกแกอีกต่อไป
พ่อหนุ่มได้ยินฉันไหมพ่อหนุ่ม ฟังฉันนะเธอต้องดับความโกรธ อย่าให้มันเชื่อมโยงกับเธอได้อีก อย่าทำบาปไปกว่านี้เลยพ่อหนุ่ม
แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าไอ้มนุษย์พวกนี้ มันทำอะไรแกไว้บ้าง มันทิ้งแกไว้เพียงลำพัง ทิ้งให้แกโดดเดี่ยว มันไม่เคยให้ความรัก แม้แต่แม่ของแกยังไม่รักแกเลย
สวัสดีค่ะ
นี่จีนครับลุง
เธอสองคนรู้จักกันเหรอ
ครับ จีนคือวิญญาณที่เคยอยู่กับผมครับ
เธอคือผี ที่ฉันคอยไล่ตลอดเลยเหรอ
ค่ะ ตอนนั้นหนูยังไม่ตายค่ะ แค่วิญญาณออกจากร่าง แล้วหนูก็จำอะไรไม่ได้ด้วย ก็เลยมาขอให้ออฟช่วย
ลุงตามหาหนูแทบพลิกแผ่นดิน
ตามหาหนูทำไมล่ะคะ
หนูจำได้ไหม ว่ามีใครเคยฝากอะไรไว้กับหนูไหม
ตอนนั้น เหมือนเขาหนีอะไรบางอย่างนะคะ
แล้วหนูจำได้ไหม ว่าเขาให้อะไรกับหนู
รายละเอียดอยู่ในนี้ฝากด้วยนะหนู
ลุงคะ ถุงใบเล็กๆค่ะ
ถุงกำไลตอนนี้มันอยู่ไหน หนูพยายามนึกหน่อยกำไลนั้นมันสำคัญกับชีวิตไอ้ออฟมาก อยู่ไหน
หนูขอโทษค่ะ หนูจำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวหนูไปถามคุณแม่ให้เผื่อแม่จำอะไรได้บ้าง แม่ แม่รู้ไหมว่ากำไลอยู่ที่ไหนอะ แม่ แม่ แม่เป็นไรอะ
อย่าทำลูกฉัน
กำไลนั่นอยู่ไหน จำฉันได้แล้วใช่ไหม
ก่อนตาย แม่ของแกทำกำไลไว้สองเส้น เส้นหนึ่ง เอาไว้ป้องกันปีศาจอยู่ที่แก ส่วนอีกเส้นหนึ่ง เอาไว้ปราบปีศาจ ไอ้ปีศาจมันต้องการกำไลเส้นนี้
มันเป็นใครลุง
มันอยู่ในร่างด็อกเตอร์เจดพ่อแกฝากกำไลอีกเส้นหนึ่ง ไว้ที่หนูจีน ตอนนี้เธอตกอยู่ในอันตราย
คุณน้า คุณน้าครับ คุณน้า คุณน้าครับ คุณน้า เกิดอะไรขึ้นครับคุณน้า
หมอเจด หมอเจดจับตัวจีนไป จีน ช่วยจีนด้วยช่วยจีนด้วยนะ
ครับ